ดาราสาวเปิดภาพติดบัตรประชาชนอดีตปัจจุบันย้ำชัดสวยไม่ศัลยกรรม เป็นอีกหนึ่งสาวที่เห็นพัฒนาการความสวยอย่างก้าวกระโดดสำหรับดาราพิธีกรคนดังหนูเล็กก่อนบ่าย การันตีด้วยภาพล่าสุดในอินสตาแกรมนูเล็กขีดล่างกาก้าเป็นภาพติดบัตรประชาชนที่เทียบอดีตปัจจุบัน ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงชัดเจน พร้อมแคปชั่นระบุว่าแก้ข่าวนะคะที่บอกว่าดิฉันไปฉีดหน้าหรือทำศัลยกรรมมาไม่เป็นความจริงนะคะ ดิฉันแค่บำรุงให้หน้าใสแล้วก็ยัดเหล้วนๆค่ะ ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำบัตรรอบที่เท่าไรห้าสิบห้า ด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์สนั่นไอจีว่าข้างบนหนูเล็กข้างล่างหนูไม่เล็กแล้วครับ แค่ดื่มน้ำเยอะสวดมนต์และนอนสองทุ่มทุกปีลงทุนทานอย่างเดียวดีขึ้นเยอะเลย ขมับทำยังไงให้เต็มอิ่มคะแนะนำหน่อยคะรูปแรกหน้าคมเหมือนคนใต้ค่ะรูปที่สองเหมือนคนจีน